ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยที่กำลังติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับ การรีวิวอีกครั้งหนึ่ง มีคนถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ใช้เสียงสังเคราะห์แล้วล่ะ <laughs> มีท่านผู้ฟังบอกว่าท่านผู้ติดตามบอกว่าอยากฟังเสียงสดๆแบบนี้บ้างนะครับ ก็เลยจัดให้ เสียงก็ไม่ค่อยจะหล่ออะไรสักเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกๆคนน่าจะชอบนะครับ โดยเฉพาะสายดนตรีอย่างผมนะครับแหมผมจะเป็นสายไอทีหรือสายดนตรีกันแน่นะครับเอาเป็นดนตรีสมัครเล่นแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีแอปตัวหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ แอปตัวนี้เอาไว้สำหรับตัดทำคาราโอเกะเล่นๆอยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่าใครที่จะไปเปิดหมวกนะครับ ก็สามารถนำแอปตัวนี้ไปใช้ได้ อันที่จริงแล้วเนี่ยเรามีแอปหลายๆตัวนะครับที่ใช้ตัดคาราโอเกะนะครับ เช่นแอป Lula นะครับ และแอป Vocal Remove นะครับ แล้วก็อีกหลายๆแอปเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมจับมาตัวนี้คิดว่าดีที่สุดแล้วหรือยัง น่าจะมีแอปที่ดีกว่านี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็มีแอปนี้แหละครับที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมานะครับ แอปตัวนี้ชื่อว่าแอป แอปอะไร Moises นะครับผมสะกดว่า M O I S E S นะครับ M O I S E S นะครับ เข้าไปใน Play Store นะครับ แล้วก็ search หาได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผม ข้อดีของมันนะครับ ผมคุยข้อดีของมันก่อนนะครับ ก็คือสามารถแยกเสียงต่างๆได้ออกจากกันเป็นอิสระ เช่น กลองนะครับ เบส กีตาร์ เครื่องสายต่างๆนะครับ รวมทั้ง backing track ก็คือทำเป็นเสียงดนตรีอย่างเดียวเลยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นเสียงนักร้องเลยก็ได้นะครับผมร้องสดๆโดยไม่มีดนตรีก็ได้ หรือว่าจะเอากลองกับนักร้องก็ได้ <laughs> หรือว่าจะเอากีตาร์นะครับกับนักร้องก็ได้นะครับผม อันนี้ลูกเล่นเยอะทีเดียวนะครับ ข้อสังเกตของผมคือเสียเงิน <laughs> มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมนะครับ เสียเงินนะครับ แต่เสียเงินของเขาเนี่ย เขาจะปลดล็อกฟีเจอร์ ฟีเจอร์ให้เรา นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใช้ฟรีอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้เสียงคอรัส หรือเสียงเบื้องหลังได้นะครับผม ก็คือจะตัดได้แค่เบสกลองนักร้องนะครับ แล้วก็ส่วนเสียงเงินเนี่ยเราจะได้หมดเลย ทั้งเสียงนักร้อง เสียงคอรัสนะครับผม แหม พูดมาถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนส่ายหน้าแล้วใช่ไหม เอ๊ะ อะไรดีเจต่าย อะไรทำให้เสียเงินอีกแล้ว แต่เสียเงินตัวนี้คุ้มนะครับ ผมยอมเสียมาแล้วเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือว่าจะจ่ายเป็นรายปีก็ได้ แต่ผมเลือกเป็นรายเดือนนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยเนี่ย <laughs> แต่เอามาฝากเพราะเห็นแอปเขาดีจริงๆนะครับผม แอปตัวนี้ชื่อว่า Moises นะครับ สะกดอีกทีหนึ่ง M O I S E S นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ให้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่เคยใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บไซต์นะครับผม ย้ำกันอีกทีหนึ่งเป็น ดับเบิลยู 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 นะครับผม จุด M O I S E S dot A I นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และบนมือถือนะครับผม iPhone คิดว่าน่าจะมีด้วยนะครับ แต่ผมวันนี้แนะนำเป็น Android นะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อ iPhone นะครับ ผมไม่มีตังค์ซื้อ iPhone
ผมไม่มีตังค์ซื้อไอโฟน
<laughs> นะ นะครับผมรู้สึกว่าไม่มีตังค์ซื้อ iPhone ก็ไม่ต้องซื้อ ใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อนะครับผมอ่ะซื้อ Android นั่นแหละนะครับผม ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นระบบปฏิบัติการของ Android ตอนนี้ผมใช้ Samsung เอ สามสิบ นะครับ เป็น Android สิบสอง นะครับผม เป็น Android สิบสอง แล้วก็รู้สึกว่าคงจะไม่ได้ สิบสาม แน่นอน <laughs> ได้แค่ สิบสอง ก็คงจะดีแหละนะครับผม อืม ไม่แน่ใจว่าผมบอกเวอร์ชัน Android ผิดหรือเปล่า เออ Android สิบสอง ดินะครับผม Android สิบสอง แหละที่ได้มานะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมจะนำเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับผม โดยผมจะสแกนลายนิ้วมือก่อน
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
อืมผมทำคลิปตอนนี้เลย หกโมง จะทุ่มหนึ่งอยู่แล้ว
Messenger. Moises two.
อ่ะผมปรับมาที่อ่าปัดมาที่
การแจ้งเตือน
Moises นะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่
M O I S E S.
อ่านะครับผมสะกดให้ด้วยนะครับผม
ซีรา
M O I S E S นะครับ Moises นะครับผมออกเสียงถูกแล้วเนาะ
Moises two.
การแจ้งเตือน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอปให้ดูครับ
One U I Home. Moises. Moises.
และไบรารีไม่อยู่ในเพจเจอร์
อ่ะเดี๋ยวผมจะปัดขวาไปให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม
แก้ไข
แก้ไขนะครับ
ค้นหาและไบรารีของคุณ
Search field.
ค้นหาไบรารีของคุณนะครับ
เลือกแล้ว เพลง แท็บ หนึ่งจากสอง อยู่ในราย เพลย์ลิสต์ แท็บ สองจากสอง
อ่า playlist นะครับ
สี่สิบสอง เพลง อยู่ในรายการ
ผมทำไว้ สี่สิบสอง เพลงนะครับผม โดยเป็นเพลงที่ผมชอบชอบร้องทั้งนั้นเลยนะครับ ผมทำเอาไว้นะครับ แล้วก็ทำไว้ศึกษาด้วยนะครับผมอ่ะ มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปัดไปให้ดูครับ
รักแม่ไม้แซมยูนันพมรมนตรี
อ่านี้ก็เป็น
Song.
รัก
Song.
เพลงที่ผมทำไว้
เออ ที่แล้วก็แล้ว
Song.
ค่ะ
Song.
ฉันรัก เสียมารยาทสิริพร
Song.
รักประทับ
Download. Song options.
ปุ่ม
อ่าทำไว้เยอะเลย
ตาสิริพรไม่
นะครับผม
Song.
มาเกมนี้อินคา
อ่ะ เดี๋ยวผมจะ
M P three underscore.
และใบรารีไม่อยู่ในรายการ
ปัดถอยหลังกลับมาแล้วกันนะครับ เพราะว่า <laughs> หนึ่งทุ่มแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปัดกลับมานะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ
ข้อมูลส่วนตัวแท็บสองจากสองอยู่ในรายการสองรายการ
ข้อมูลส่วนตัวอันนี้ก็คือเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับผมนะครับ จะเป็นพวกอีเมลพวกอะไรของเรานะครับ
เลือกแล้วและใบรารีแท็บหนึ่งจากสอง
ปัดซ้ายมาอีกครับ
Add.
ปุ่ม
มันจะเจอคำว่า add นะครับ add คืออะไรไม่ใช่ add คาราบาวนะ แต่เป็นการ add เพลงที่เราจะนำเข้ามานะครับผมอ่ะปัดต่อไปกี่ก่อน
Song options.
ปุ่มอยู่ในรายการ
Song Option นะครับ เป็นการ remove song ออกนะครับ จากคิวที่เรา add เก็บเอาไว้นะครับผมอ่ะ
มาเกมนี้อินคา
M P three underscore three hundred twenty K three.
แร
อ่านี่ผมทำไว้แล้ว สมมุติว่าผมอยากจะ remove เพลงหมากหมากเกมนี้ปุ๊บ
Song options.
พอผมเจอชื่อเพลงปุ๊บ
ปุ่ม
ผมก็ปัดขวามาที่ Song Option นะครับแล้วเราก็ double tap เข้าไป
กำลังเตรีย มมาเกมนี้อินคา
M P three underscore three hundred twenty K.
เพิ่มไปยังเพลย์ลิสต์ไม่อยู่ในรายการ
อ่า มันก็จะมีให้เพิ่มไปยัง playlist นะครับ ปัดขวา
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อนะครับ
ออฟโหลดจากอุปกรณ์
Offload จากอุปกรณ์นะครับผม
ลบออกจากคลังเพลง
ลบออกจากคลังเพลงนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราจะลบออกจากคลังเพลงปุ๊บ เราก็จะ double tap ไป
ต้องการลบเพลงใช่หรือไม่ การดำเนินการนี้จะลบเพลงออกจาก
Moises.
อ่ะ เดี๋ยวให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ลบปุ่ม การดำเนินการนี้จะลบเพลงออกจาก
Moises.
ต้องการลบเพลงใช่หรือไม่ การดำเนินการนี้จะลบเพลงออกจาก
Moises.
อ่ะนะครับ มันก็จะบอกว่าต้องการลบเพลงนี้หรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการลบเราก็ปัดมาครับ
ลบปุ่ม
ลบปุ่ม แต่ถ้าเราไม่ต้องการปุ๊บเราก็ back ออกคืน
กลับปุ่ม
นะครับผมอ่ะ
Moises.
มาเกมนี้อินคา
ผมไม่ลบแล้วกันนะ ครับผม
M P three underscore three hundred twenty K.
ผมไม่ ลบแล้วกันอ่ะ นะครับ
มาเกมนี้อินคา
M P three underscore three hundred twenty K.
อ่ะ ทีนี้ผมจะพาไปลองทำอ่าเพลงที่ใหม่เลยแล้วกันว่าทำอย่างไรบ้างนะครับ วิธีการ add song เนี่ยมันมีได้หลายแบบนะครับ add ด้วย ยู อาร์ แอล ของ Cloud ต่างๆ ก็ได้เช่น อีเมลนะครับ Gmail Dropbox นะครับ เมื่อก่อนนี้มันมันมัน add จาก ยู อาร์ แอล ของ YouTube ได้นะครับ แต่ตอนนี้ YouTube ไม่ให้ซะแล้วนะครับ เนื่องจากว่าติดปิดติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะนะ ก็เลยไม่สามารถดาวน์โหลดจาก YouTube ได้ แต่มนุษย์เรานะครับก็มีความพยายามนะครับ ก็คือมันสามารถดาวน์โหลดเพลงดิบๆเข้าไปเลยเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะครับ ดาวน์โหลดได้เลย เป็นไฟล์วิดีโอมาก็ได้ แล้วก็เอามาดาวน์โหลดได้นะครับผม ซึ่งพอเรากดไปที่ดาวน์โหลด เดี๋ยวผมจะปัดให้ดูครับ
ลบออกจากคลังเพลงออฟโหลด เปลี่ยนชื่อ เพิ่มไปยังมาเกมกลับปุ่ม
อ่ะผม back ออกมาก่อน
Moises. Song options.
ปุ่ม มาเกม
Song options.
ตัก
Song op.
และไบรารี
อ่ะผมมาอยู่ที่เมนู Binary นะครับ Binary นะครับ โดยใช้นิ้วจิ้มที่มุมซ้ายมือนะครับ
ค้นหาและไบรารีของคุณ
อ่ะ
Search field.
พอเจอตรงนี้ปุ๊บให้เราปัดซ้ายครับ
แก้ไข และไบรารี ข้อมูลส่วนตัวแท็บสองจากเลือกแล้วและไบรารี
อ่าปัดมาหาข้อมูลส่วนตัว
Add.
ปุ่ม
เรามาเจอคำว่า add ปุ่มนะครับ ให้เรา double tap เข้าไปครับ พอเราเจอ double tap แล้วให้เราปัดขวาไปครับ
เลือกแล้วและไบราข้อมูลส่วนตัว
Close.
ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ตรงนี้เราไม่ close นะครับผม
เพลงใหม่
อ่า เพลงใหม่นะครับ
นำเข้าจาก
U R L.
สื่อใดๆจากบริการคลาวด์หรือ
U R L.
สาธารณะ
นี่แหละครับ เขาบอกแล้วว่านำเข้าจากสื่อใด
เพลงนำเข้าจาก
ๆ
U R L.
สื่อใดๆจากบริการคลาวด์หรือ
U R L.
สาธารณะ
เรายังไม่เอาตรงนี้ครับ เราปัดต่อครับ
Gallery.
เพิ่มสื่อจาก
Gallery.
บนอุปกรณ์ของคุณ
อ่ะ ถ้าใครจะเพิ่มจาก Gallery ก็ได้นะครับ ก็ double tap เข้าไปตรงนี้แต่ผมไม่ครับ
Files app.
แทร็กจาก
Files app. Google Drive. Dropbox.
และอื่นๆ
นี่แหละ ผมมาเลือกตรงนี้ครับเอาฟังอีกทีหนึ่งครับ
Gallery. Files app.
แทร็กจาก
Files app. Google Drive. Dropbox.
และอื่นๆ
ผมเลือกตรงนี้ปุ๊บ ผม double tap เข้าไป
ล่าสุด แสดงรากปุ่ม
นะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราต้องมีเพลงที่เราดาวน์โหลดมาจากแอปอื่นๆแล้วนะครับผม เช่นแอปอะไรก็ได้ที่เราใช้ดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube นะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องเรานะครับผม อ่า ส่วนผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ผมพอกด add เลือกที่ อ่า แล้วนะครับ เลือกที่อะไรนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกที
กลับปุ่ม
Moises. Files app.
แทร็กจาก
Files app. Google Drive. Dropbox.
และอื่นๆ
เลือกจาก Track File App นะครับ ให้เรา double tap เข้าไป
ล่าสุด แสดงรากปุ่ม
อ่า แล้วก็ปัด
ล่าสุด ค้นหา ตัวเลือกเพิ่มเติม ไม่ได้เลือกไว้ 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 สัปดาห์นี้ แสดงรากปุ่ม ไฟล์ล่าสุด มุมมองล่าสุด ค้นหา ตัวเลือกเพิ่มไม่มีราย
รอสักแป๊บหนึ่ง
แสดงไฟล์ล่าสุด
มันจะบอกว่าไม่มีรายการนะครับผม
มุมมองรายการ ล่าสุด มุมมองราย
ให้เรา double tap เข้าไปครับ
กำลังแสดงในโหมดรายการ ล่าสุด ค้นหา ตัวเลือกเพิ่มเติม ปุ่ม ไม่มีรายการ แสดง ไฟล์ล่าสุด มุมมองตาราง ล่าสุด ค้นหา ตัวเลือกเพิ่มเติม จัดแสดงไฟล์ จะเรียงตามสามหับ แสดงไฟล์ที่ซ่อนไว้ กลับปุ่ม
อ่า ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ
ล่าสุดตัว ไม่มีรายการ ตัวเลือกเพิ่มเติม ค้นหา ล่าสุด มุมมองตาราง ล่าสุด
ให้เรามาเลือกที่
ค้นหา ตัวเลือก ไม่ แสดง ไฟล์ มุมมอง ล่าสุด ค้นหา ตัวเลือก ไม่มีราย
ให้เรา back กลับมาก่อนอ่ะ
กลับ
Moises. Files app.
แทร็กจาก
Files app.
อ่าปุ๊บให้เราเลือกตรงนี้ครับ
ล่าสุดแสดงรากปุ่ม
พอมันแสดงร่างปุ๊บนะครับ
ล่าสุด
ให้เราปัดมา
ค้นหา ตัวเลือกเพิ่มไม่ได้เลือกตัวเลือกค้นตัวไม่ได้เลือกไว้เสียงช่องทำเครื่องหมาย
ที่ ให้เราเลือกที่เสียงก่อนอ่ะ
เลือกไว้
พอเราเลือกที่เสียงปุ๊บ
ไม่ได้เลือกไว้ไม่ได้เลือก
ปัดมาอีกครับ
ไม่ได้แสดงรากปุ่มไฟล์มุมมองรายการล่าสุดค้นหาตัวเลือกเพิ่มเด็กทุนแสดงพรีวิวไฟล์เด็กทุนตั๊กแตนชนลดา
อ่า
Official M V dot M P three.
พอเรามาเลือกที่เสียงปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเจออ่าโฟลเดอร์เพลงที่เราเก็บไว้นะครับ อันนี้ผมโหลดมาใหม่ๆเลยเด็กเด็กทุนของตั๊กแตน
รักแม่ไม้แซม
อ่า มีรักแม่ไม้ด้วยอ่ามีเด็กทุน
แสดงพรีวิวไฟล์เด็กเด็กทุนตั๊กแตนชนลดา
อ่ะ
Official M V dot M P three, eight point one nine M B, eighteen fifty-two.
พอผมเจอเด็กทุนปุ๊บผมก็ double tap
แสดงพรีวิวเด็กทุนตั๊กแตนแสดงพรีรักแม่ไม้แสดงเด็กทุน
อ่า
มุมมองรายการเด็กแสดงพรีวิวเด็กทุนตั๊กแตนเลือกไว้หนึ่งรายการไฟล์ตัวเลือกเสียงไดรฟ์การติดตามระบบ
อ่า
ไดรฟ์
นะครับ
ตัวเลือกเสียงไฟล์ส่วนตัว
พอผมเข้ามาที่อ่าเสียงแล้วนะครับผม แล้วผมก็เจอไฟล์ต่างๆ เป็นเพลงดนตรีของผมแล้วนะครับ ผมก็ปัดมาหาไฟล์ส่วนตัวนะครับผม
Dropbox.
ไฟล์ส่วนตัว
อ่าแตะเข้าไป
eMusic, ten.
ไฟล์ส่วนตัว
ทีนี้มันก็จะมาเจอโฟลเดอร์ที่ผมเก็บเพลงไว้นะครับ ก็คือ eMusic นะครับ มันจะมี
Snap to audio, fourteen. S D card restored, one.
อ่า ผมจะเก็บ ไว้
Snap to audio, fourteen.
ที่
eMusic, ten.
eMusic แล้วผมก็ double tap เข้าไป
ไม่ได้เล่นเด็กทุนตั๊กแตนชนลดา
Official M V dot M P three, twenty-seven.
พอพายอยักษ์
เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบาย ย้อนไปนิดนึง
eighteen fifty-two, seven point eight one M B.
นะครับตอนที่เลือกคำว่าเสียงเนี่ย
ไม่ได้เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเด็กทุนตั๊กแตนชนลดา
เพื่อให้มันไป refresh ก่อนว่ามันจะเจอไฟล์ อะไรบ้างนะครับ
Official M V dot M P three, twenty-seven.
ที่เป็นเสียงทั้งหมดนะครับผม
พอพายอยักษ์
อ่ะ
eighteen fifty-two, seven point eight one M B.
หลังจากนั้นปุ๊บ พอเราเจอเสียงแล้วเนี่ย ให้เราปัดซ้ายมาหานะครับ ถ้าเป็น Samsung เนี่ย มันจะปัดมาที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ พอเข้ามาที่ไฟล์ส่วนตัวแล้วเนี่ย เราก็จะมาเจอเมนูที่เราติดตั้งโปรแกรมดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube ไว้ เช่น eMusic หรือ SnapTube นะครับ ถ้าเกิดใครติดตั้ง SnapTube มันก็จะเจอโฟลเดอร์ SnapTube นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปแตะ Double Tap เข้าไป แล้วเราก็ไปเอาเพลงที่เราต้องการ อย่างเช่นผมเจอแล้ว ผมเลือกเพลงนี้
เปิดไฟล์ปุ่มไม่ได้เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายเด็กทุนตั๊กแตนชนลดา
อ่ะ
Official M V dot M P three, twenty-seven.
ผม double tap ที่ตั๊กแตนชลดาเด็ก
พอพายอยักษ์
ทุน
eighteen fifty.
เลือกหนึ่งรายการแล้วแสดงแถบเครื่องมือนำทางลงด้านล่างเพื่อเลือกการดำเนินการเป็นชุดเลือกไว้
อ่ะมันก็บอกว่าเลือกหนึ่ง track แล้วนะครับ ให้เราปัดซ้ายมาครับ
มากไปวันที่มุมมองค้นหาเลือกไฟล์สิหาตำแหน่งขึ้นเรียบร้อยปุ่ม
ปัดมาจนกว่าจะเจอคำว่าเรียบร้อยแล้วเราก็ double tap ครับ
กำลังอัปโหลดไฟล์กำลังอัปโหลดไฟล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าตอนนี้ไฟล์มันกำลังถูกอัปโหลดขึ้นไปนะครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่านะครับเราดูสิ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถบความคืบหน้า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม
Moises.
และไบรารี
ทีนี้มันก็จะนำไฟล์ที่อัปโหลดขึ้นมาสักครู่นี้ไปเข้าในคิวก่อน
แก้ไข ค้น
แล้วก็ปัดขวามาครับ
เลือกเพลย์ลิสต์ สี่สิบสอง เด็กทุนตั๊กแตน ชนลดา
Official M V.
กำลังประมวลผล
อ่ะ มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังประมวลผลอยู่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะหลังจากที่ เรา เราอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แสดงรายการที่หนึ่งจากหนึ่งร้อยสิบสาม
อ่ะ พอประมวลผลเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเจอไฟล์แบบนี้ครับ
Song options.
เด็กทุนตั๊กแตน ชนลดา
Official M V three.
แทร็ก
อ่ะ ที่มันบอกสาม track เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมตั้งไว้นะครับ ตั้งค่าเอาไว้ให้แยกเสียง ดนตรี เสียงนักร้อง แล้วก็นักร้องเบื้องหลังหรือคอรัสนั่นเองนะครับ อันนี้แบบเสียเงินแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ฟังเพลงก่อน
แสดงรายการที่สามจากหนึ่งร้อยสิบสาม แสดงรายการที่หกจากหนึ่งร้อยสิบสาม
รออยู่หอหลังมหาลัย
แสดง
อ่ะอันนี้คือปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะตัด
รีเซ็ตปิดอยู่ไม่อยู่ในรายการ
นะครับผม เทคนิคนิดนึงนะครับ ก่อนที่ผมจะตัดเพลงเนี่ย ผมจะให้ใช้นิ้วไถมาจนกว่าจะเจอคำว่า reset นะครับ ผมคำนี้ครับ
Zero twenty-two.
รีเซ็ตปิดอยู่
อ่ะพอเจอคำว่า reset ปุ๊บให้เราปัดซ้ายครับ
ส่งออกปุ่ม
เจอคำว่าส่งออกนะครับ
Track options.
ปุ่มอยู่ในรายการ
เจอ track option นะครับผม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถบเลื่อน
อ่ะปัดมาอีก
เครื่องดนตรีปุ่ม
อ่ะ พอเจอคำว่าเครื่องดนตรีปุ๊บนะครับ ในกรณีที่มันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเพลงมันเบาไปนะครับ ให้เราปัดมาที่เครื่องดนตรี
Track op.
เครื่องดนตรีปุ่ม
นะครับเราก็ปัดขวามาครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปัด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แถบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
ขึ้นไปเป็นเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าหลังจากนั้นปุ๊บให้เราปัดซ้ายครับ
เครื่องดนตรีปุ่ม
มาเจอที่เครื่องดนตรี ปัดอีกครับ
Track options.
ปุ่ม
เจอที่ Track Option อีกครับ ปัดอีกครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครับ ปัดมาอีกครับ
เสียงร้องปุ่ม
อ่ามาเจอที่เสียงร้องนะครับ เสียงร้องปัดมาอีกครับ
สอง
ที่มันบอกว่าเสียงร้องที่สองนั่นก็คือเสียง background นะครับ หรือว่าเสียงคอรัสนะครับ ให้เราปัด
เสียงร้องปุ่ม
ขวากลับมาครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
มาเจอที่เจ็ดสิบห้า และให้เราไถขึ้นไปครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะ หลังจากนั้นปุ๊บให้เราปัดกลับไปครับซ้ายอีก
เสียงร้องปุ่ม สอง
Track options.
ปุ่ม
ปัดไปอีกครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
อ่ะ เสียงที่เราจะตัดก็คือเสียงร้องที่หนึ่งนะครับผมอ่ะ ดูก่อน
Track options.
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงร้องปุ่ม หนึ่ง
อ่ะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตัดเสียงร้องที่หนึ่ง
เสียงร้องปุ่ม
เราก็แตะที่เสียงร้องนี้นะครับ double tap เข้าไปครับปุ๊บอ่ะเราฟัง
แสดงรายการที่แปดจากหนึ่งร้อยสิบสาม แสดงรายการที่สิบจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ก็จะเหลือแต่ดนตรีนะครับ
แสดงรายการที่สิบเอ็ดจากหนึ่งร้อยสิบสาม แสดงรายการที่สิบสองจากหนึ่งร้อยสิบสาม แสดงรายการที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถบเลือก
Track options.
ปุ่ม สอง
Track.
เจ็ดสิบห้า เสียงร้อง ปุ่ม หนึ่ง เสียงร้อง ปุ่มแสดงรายการที่สิบหกจากหนึ่ง
อ่ะเอานักร้องกลับมา
แสดงรายการที่สิบเจ็ดจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ห้ามไปโพสต์บอกใคร
อ่านี่ตัดออก
แสดงรายการที่สิบเก้าจากหนึ่งร้อยสิบสาม
อ่าเอาเข้ามา
แสดงรายการที่ยี่สิบจากหนึ่งร้อยสิบสาม
คือให้เธอเก็บไว้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Track options.
ในมุมซ่อนเร้น
สอง เสียงร้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Track options.
ปุ่ม เครื่องดนตรี ปุ่ม
แต่ความลับ
อ่ะตอนนี้ผมจะให้
ที่ฉันเก็บ
แสดงรายการที่
เหลือแต่เสียงตั๊กแตน
ไว้
ยี่สิบสี่จากหนึ่งร้อยสิบสาม
อย่างเดียวนะครับอ่ะไป
มีหลายคนแอบเห็น
แสดงรายการที่ยี่สิบเจ็ดจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ฉันก็อายที่ฉันเป็น
แสดงรายการที่ยี่สิบเก้าจากหนึ่งร้อยสิบสาม
โดนถมถุยก็ฟื้นยิ้มสู
แสดงรายการที่สามสิบจากหนึ่งร้อยสิบสาม แสดงรายการที่สามสิบสองจากหนึ่งร้อยสิบสาม
้
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แถบเลื่อน
เป็นเด็กเธอ เป็นเด็กทุน
แสดงรายการที่สามสิบห้าจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ที่เธอเธอทุนค่าเรียนกินอยู่
แสดงรายการที่ เครื่องดนตรี ปุ่ม
ในใจไม่มีใครรู้
แสดง แสดงรายการที่สามสิบเก้าจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ฉันเจ็บเก็บกดแค่ไหน
แสดงรายการที่สี่สิบจาก
อ่ะ
แสดงรายการที่สี่สิบสองจากหนึ่งร้อยสิบสาม
อันนี้แหละครับก็คือการทดลองเนาะให้ฟังว่ามันตัดเสียงเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการเปลี่ยนคีย์นะครับเปลี่ยนคีย์เพลงได้ด้วยอ่ะทีนี้ปัดขวาไปครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
Track up.
ส่งออก รีเซ็ต
one forty-three, four seventeen. Play previous song.
เรามาเริ่มต้นกันใหม่ตรง reset ครับ
Play. Play next song.
รีเซ็ต
อ่าพอเราปัดมาเจอคำว่า reset ปุ๊บให้เราปัดขวาต่อจนเจอคำว่า
one forty.
หนึ่งนาฬิสีนา
Smart Metro. Play previous. Play.
ปุ่ม
Play next song. Song key.
และใบรารี
ให้เรามาเจอคำว่า
Song key.
song key
Play next song. Song key.
นะครับให้เราเจอคำว่า song key แล้วเราก็ double tap ขึ้นไปครับ
พิษเซมิโทน คีย์เพลง ตัวพิมพ์ใหญ่
C.
อ่าเพลงนี้เป็นคีย์ C นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง double tap ขึ้นไปครับ
Previous button.
ปุ่ม ตัวพิมพ์ใหญ่
C.
อ่ะ
อยากเป็นตัวจริงเป็น
ผมเปิดก่อน
แฟนเธอ
Previous button. Next button.
อ่ะเอาเพลงคีย์ขึ้นก่อนนะครับ
อยากบอกโลกว่าเธอเป็นใคร แต่ตำแหน่งที่เธอมีให้
แสดงรายการที่สิบสี่จากยี่สิบห้า
คือคนคุยและนอนด้วยกัน
แสดงรายการที่สิบห้าจากยี่สิบห้า
เห็นเพื่อนเขาควงแฟนไป
แสดงรายการที่สิบหกจากยี่สิบห้า
ให้คนได้เห็นว่าเป็นแฟนกัน
แสดงรายการที่สิบเจ็ดจากยี่สิบห้า
ต่างจากเธอที่บอก
ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะเอาคีย์ไหนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ double tap double tap double tap จนเราพอใจแล้วเราก็หยุดนะครับผมอ่ะทีนี้ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นลดคีย์ลงมาบ้างนะครับ
Previous button.
ปัดมาคำว่า
ปุ่ม
previous นะครับผม
รักฉัน
อ่ะผมจะ previous ลงมา
ใครแค่ ควงไปสวรรค์
แสดงรายการที่สิบหกจากยี่สิบห้า
ไม่ให้ใครรู
แสดง แสดงรายการที่สิบสี่
้
แสดงรายการที่สิบสามจากยี่สิบห้า แสดงราย แสดงราย แสดงรายการที่ แสดงรายการที่เก้าจาก แสดงรายการที่แปดจากยี่สิบห้า แสดงรายการ แสดงรายการที่หกจากยี่สิบห้า
อ่ะสังเกตนิดนึงนะครับในการที่เราปรับคีย์ไปเนี่ย มันก็จะจังหวะเดิมนะครับแต่ว่าเสียงร้องจะต่ำจะสูงไปตามเรื่องของมันนะครับแล้วก็จะมีเสียงย้วยๆนิดนึงนะครับอ่ะทีนี้ ในกรณีที่เราปรับมั่วนะครับเราปรับไปเรื่อยโอ้ยไม่รู้ว่าคีย์ไหนแล้วแหละอ่ะเราจำไม่ได้ปุ๊บให้เราปัดมาหาคำว่า reset แต่ก่อนที่เราจะปัดให้เรา back กลับก่อน
กลับปุ่มแถบ
Moises.
เลือกแล้ว
Song key.
อ่าให้เรา
ส่งออกปุ่ม
มาหา reset นะครับ
รีเซ็ต
อ่ะพอเราเจอ reset ปุ๊บให้เรา double tap เข้าไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลือกไว้มันก็จะหายไปนะครับอ่ะ
แอบเห็น
แสดงรายการที่เจ็ดสิบหกจากหนึ่งร้อยสิบสามแสดงรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดจากหนึ่งร้อยสิบสามแสดง
ฉันก็อายที่ฉันเป็น โดนถมถุยก็ฟื้นยิ้มสู
แสดงรายการ
้
ส่งออก
เป็นเด็กเธอเป็นเด็ก
เจ็ด
Track op.
ทุน ที่เธอจะจุนค่าเรียนกิน
เสียงร้อง สอง
อยู่
Track options.
ในใจไม่มีใครรู
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงร้องปุ่ม
อ่ะถ้าเรา
้
แสดงรายการที่
จะตัดนัก
ฉัน
แปด
ร้องแล้วก็
เจ็บเก็บ
สิบหกจาก แสดงรายการที่แปดสิบแปดจากหนึ่งร้อยสิบสามแสดงรายการที่แปดสิบเก้าจากหนึ่งร้อยสิบสามแสดงรายการที่เก้าสิบจากหนึ่งร้อยสิบสาม
ปัดมาที่เสียงหนึ่งนะครับ นักร้องหนึ่ง อ่ะ
แสดงรายการที่เก้าสิบสามจากหนึ่งร้อยสิบสาม
แค่นี้แหละนะครับอ่ะ หลังจากที่เรา ทำเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเราพอใจแล้วเราทีนี้เราจะนำมาใช้อย่างไรนะครับวิธีการที่เราจะนำมาใช้นะครับให้เราปัดไปหาคำว่าส่งออกครับ
เจ็ดสิบห้า
Track options.
สองเสียงรอเจ็ดสิบห้าเปิด
Track options.
เครื่องดนตรีเจ็ดสิบห้า
Track options.
ส่งออกปุ่มรีเซ็ต
อ่ะเจอส่งออกหรือยัง
ส่งออกปุ่ม
อ่ะพอเราเจอส่งออกปุ๊บให้เราทำไงครับปัดมาที่ส่งออกแล้วเราก็ double tap เข้าไป
ส่งออกส่งออก
พอส่งออกปุ๊บให้เราปัดขวาครับ
บันทึกลงอุปกรณ์
อ่ามันจะมีให้เลือกอยู่สอง choice ก็คือ
บันทึกลงอุปกรณ์
กับ
แชร์
แชร์นะครับผม การแชร์เนี่ยเราแชร์ได้ทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะแชร์ผ่าน ไลน์ ผ่าน S Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับผมหรือจะแชร์ผ่านบลูทูธไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมเลือกเป็น
บันทึกลงอุปกรณ์
บันทึกลงอุปกรณ์ครับให้เรา double tap ครับ อ่ะมันยังเงียบอยู่แสดงว่ามันยังไม่บันทึกนะครับ ให้เราปัดซ้ายไปครับ
ส่งออก มิกเสียง
ให้เรามาอยู่ที่
เพลงแยกต่างหาก
มันจะมีอย่างนี้ครับอ่ะ มันจะมี
มิกซ์ส่งออก
อ่ะพอเราอยู่ที่ส่งออกปุ๊บแล้วเราเลือกบันทึกนะครับ แล้วเราพอกดส่งออกปุ๊บมันไม่บันทึกให้เรานะให้เราปัดมาครับ
มิกเสียง
ที่เราต้องการก็คือ mix เสียงนะครับ ก็คือดนตรีแล้วก็เสียงร้องเบื้องหลังนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เราปัดต่อครับ
เพลงแยกต่างหาก
เพลงแยกต่างหากนะครับ
Export option back button.
ปุ่ม บันทึกลงอุปกรณ์
Export.
เพลงแยกต่างหาก
เพลงแยกต่างหากก็คือเป็นดนตรีทั้งทุกชิ้นเลยที่เรารวม mix เอาไว้นะครับ แต่จะไม่มีนักร้องนะครับผมอ่ะ ทีนี้พอเราได้ปุ๊บ
มิกเสียง ส่งออกมิกเสียง
เรามา ดาวน์โหลดที่ mix เสียงครับ
M P three.
แทนที่ศูนย์แล้ว
M P three.
อ่ะ ไฟล์ต้นฉบับเป็นไฟล์อะไรนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์นั้นนะครับผม อย่างเช่นผมเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ
มิกเสียง
ปัดมา
Back button.
ปุ่ม
M P three.
ช่องแก้ไข
อ่า ตรงนี้เป็น เอ็ม พี สาม ครับ ถ้าเราไม่ไม่พอใจไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้เราจะเลือกเป็น เอ็ม พี อ่า เอ็ม สี่ เอ เราก็เลือกมานี่
M four A.
ปุ่ม
แล้วก็ double tap เข้าไป แต่ผมชอบ เอ็ม พี สาม แล้วผมก็
บันทึก ปุ่ม
บันทึกเลยครับ อ่า ปัดบันทึก
กำลังส่งออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
จนครบร้อยนะครับผม
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Moises.
ส่งออกปุ่ม
อ่าพอจบคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เราก็จะไปดูว่าไฟล์ที่เราเก็บไว้อยู่ที่ไหนนะครับผมอย่างของผมเนี่ยอยู่ที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ
Three thirty-four, four seventeen.
แล้ว เจ้าโปรแกรมตัวนี้มันสร้างว่า Music นะครับผมตัว Moises เนี่ยมันสร้างไว้ที่ Music พอเราเข้าที่ไฟล์ส่วนตัวเราเลื่อนหาที่ Music ปุ๊บมันก็จะมาอยู่เพลงที่เราโหลดเอาไว้มันก็จะมาอยู่นี้อันนี้แยกกันนะครับ เพลงวัตถุดิบที่เราเลือกเอามาทำเป็น sound เนี่ยมันจะอยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งก็คือโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งแอปดาวน์โหลดต่างๆไม่ว่าจะเป็น SnapTube หรือว่าจะเป็น eMusic นะครับผมส่วนเพลงที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วตัดเป็นเสียงดนตรีแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ Music นะครับอันนี้ในเฉพาะ Samsung เนาะแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆผมก็ว่าน่าจะคล้ายๆกันลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะทำให้ท่านผู้ติดตามท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเนี่ย อชอบแอปตัวนี้บ้างนะครับ ใครที่อยู่ว่างๆ ไม่มีอะไรทำนะครับ เอาแอปตัวนี้มาตัดคาราโอเกะแล้วร้องแหกปากอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ เหมือนที่ผมทำอยู่นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่าปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน อะไรประมาณนั้นนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าซุ้มเสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นหวัดอยู่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปใหม่ๆของดีเจต่ายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ รบกวน Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคนอื่นจะหมั่นไส้เอา เอ๊ะไอ้นี่มันออกคลิปบ่อยมากเหลือเกินนะครับ ฟังไม่ทันนะครับเอาละ ไปแล้วนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ โอเค แก้ไขเวอร์ชัน Android ของผม เอ สามสิบ นิดนึงเป็น Android สิบเอ็ด นะครับแหมอยากจะไป Android สิบสองซะเหลือเกิน <laughs> คงไปไม่ได้แล้วล่ะ รอตัวใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> ไปแล้วครับคราวนี้ไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ